คลิปนี้นะครับ ก็จะนำมาให้ชมนะครับ เป็น วัตถุมงคลนะครับ หลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ หลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมเนี่ยท่านเป็นพระเกจินะครับ ในยุคของ หลวงพ่อรวย หลวงพ่อเพิ่ม หลวงพ่อพูนนะครับ ก็ถ้ามีงาน ปลุกเสกที่ไหนเนี่ย ก็ลองไปค้นประวัติเก่าๆดูได้ ถ้ามีก็จะมีชื่อหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมเนี่ย ไปร่วมด้วยนะครับ อยู่ เรื่อยๆนะครับ อยู่แทบทุกงานถ้าหลวงพ่อท่านไปได้นะครับ จนมาช่วงหลังๆท่านเริ่มชราภาพก็ อาจจะไปน้อยลงนะครับ แต่ลูกศิษย์ลูกหาก็ยังไปที่วัดไม่ขาดสายนะครับ เอากระเป๋าสตางค์ไปให้ท่าน เป่านะครับ เอาวัตถุมงคลไปให้ท่านเป่านะครับ พาลูกพาหลานไปกราบไหว้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะนำมาให้ชมนะครับ พระวัตถุมงคลของหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมนะครับ ในถาดนี้นะครับที่ผมเก็บสะสมไว้นะครับ ก็จะเริ่มกันด้วยเหรียญนี้นะครับ เพราะว่า เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงาม แล้วก็เป็นเหรียญลงยานะครับ ก็เนื้อลงยาแดงก็เป็นสีที่นิยมนะครับ สีหลักเลยนะครับ ของเนื้อลงยาทั่วๆไปนะครับ อันนี้ก็ให้ดูเป็นเหรียญ รุ่นสร้างเจดีย์นะครับ ของหลวงพ่อเอียดนะครับ เนื้อเงินลงยาสีแดงนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ สร้างเจดีย์56นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ทันหลวงพ่อนะครับ ทันหลวงพ่อนะครับ เก็บได้นะครับ หลวงพ่อปลุกเสกแน่นอนนะครับ รุ่นนี้ นะครับ ก็ถือว่าแท้ทันนะครับถ้าพูดง่ายๆก็แท้ทันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นลงยาแดง ต่อไปก็จะเป็นเหรียญ ลงยา น้ำเงินนะครับ ผมก็จะเก็บไว้3สีเลยนะครับ อันนี้ลงยาน้ำเงินนะครับ สร้างเจดีย์ลงยาน้ำเงิน นี่นะครับ เหมือนกันนะครับ อันนี้มีรอยจานด้วยนะครับ นี่นะครับ รุ่นหลังๆรอยจานหลวงพ่อจะไม่ได้สวยมากเหมือนสมัยก่อนนะครับ เพราะว่าท่านก็ชราภาพมากแล้วครับ จริงๆหมอก็ไม่ค่อยจะให้จานด้วย เพราะหมอจะให้ งดใช้สายตานะครับ อันนี้เป็นลงยาสีเขียวนะครับ อันนี้ก็เช่ามานะครับ ไม่แพงมากนะครับ ต่อไปนะครับ เหรียญที่จะให้ชมนะครับ ก็จะเป็นเหรียญนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นประสบการณ์นะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ เรียกว่าเหรียญช่อมะกอกนะครับ อันนี้ครับเป็นเหรียญช่อมะกอกนะครับ ถ้าเรียกง่ายๆก็รุ่นช่อมะกอก นะครับ เพราะว่าด้านล่างจะมีคล้ายๆใบไม้ครับ นี่เป็นเนื้อเงินนะครับ ตอกเลขตะโคดออ่างด้านหน้าออ่างก็คือเอียดนะครับ หลวงพ่อเอียด นะครับ ก็ด้านหลัง นี่นะครับ หลวงพ่อเอียดก็มีหลากหลายรุ่นนะครับ ที่ปลุกเสกพิธีเสาห้านะครับ ส่วนใหญ่เหรียญท่านจะมีจานนะครับ อย่างน้อยก็2ตัวนะครับ ด้านข้างนี่นะครับเห็นไหมครับด้านข้างซ้ายกับด้านข้างขวานะครับ จะจานประมาณนี้นะครับ นี่เป็นสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเอียดนะครับ วัดไผ่ล้อม อันนี้เป็นเหรียญ ช่อมะกอกปี 43 นะครับ ไปกันไวๆนะครับ เดี๋ยวคลิปมัน จะเนิ่นนานไป อันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ มังคลายุนะครับ เป็นเหรียญรุ่นมังคลายุหลวงพ่อเอียดนะครับ ถ้าเรียกก็คือเหรียญมังคลายุ สร้างฉลองตอนที่หลวงพ่ออายุ 80 นะครับ นี่นะครับ ยันนี้จะเป็นยันสัญลักษณ์ของหลวงพ่อเอียดนะครับ ซึ่ง ตกทอดมาจากพระอาจารย์ของหลวงพ่อเอียดก็คือหลวงพ่อแจ่ม นะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็หลวงพ่อแจ่มวัดไผ่ล้อมนะครับ เดี๋ยวถ้าผมพูดชื่อผิดต้องขออภัยนะครับ ก็ซึ่งพระอาจารย์หลวงพ่อเอียดเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ ท่านก็สืบทอดต่อๆมานะครับ ก็ใช้ยันนี้นะครับ เป็นยันหลัก นี่นะครับเหรียญมังคลายุ อันนี้เป็น รุ่นวัดแตกนะครับ เพราะรุ่นวัดแตกก็คือคนไปเช่ากันเยอะมากนะครับ ไปนอนค้างคืนที่วัดนะครับ ไปรอตั้งแต่ตี 3ตี 4นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปในพื้นที่ของโบสถ์นะครับ เหรียญไตรมาส52นะครับ หลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินหน้าทองคำนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีรอยจานสังเกตเหรียญหลวงพ่อหลายๆรุ่นเหรียญก็จะมีรอยจานนะครับ ไตรมาส52นะครับ หลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมนะครับ นี่ก็เป็นไตรมาส52เหมือนกันนะครับ จะเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้เริ่มกระเทาะ เดี๋ยวดูมีหลายเหรียญนะครับ ก็เก็บไว้หลายๆเหรียญ นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นเหรียญไตรมาส52นะครับ เนื้อเงินลงยาแดงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็สร้างสีละ500เหรียญนะครับ ส่วนเงินหน้าทองคำรู้สึกว่าจะ199เหรียญผมนะครับต้องไปดูคลิปเก่าๆนะครับ จะมีข้อมูลบันทึกไว้ให้ด้วยนะครับ ในช่องรายละเอียด อันนี้เป็นไตรมาส52นะครับ เป็นรุ่นวัดแตกนะครับ คน มากันเยอะมากทะลักเลยครับ เต็มวัดไปหมดเลย นี่นะครับ ปี52นะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญหลักอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ นี่นะครับ เลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อเอียดนะครับ นี่เป็นกระไหล่ทองนะครับ เนื้อนี้นะครับ ถ้าข้อมูลคร่าวๆก็คือนำเนื้อทองแดงนะครับ มาชุบกระไหล่ทองนะครับ ให้หลวงพ่อไว้แจกนะครับ อาจจะแจกพระ ผู้ใหญ่หรือว่าแจก เวลาท่านไปกิจนิมนต์ไปเจอพระเจออะไรท่านก็แจกนะครับ อย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้นนะเอาไว้ให้ท่านแจกนะครับ แต่ถ้าให้บูชาที่วัดจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ แต่เนื้อกระไหลทองเนี่ยเขาทำเอาเนื้อทองแดงที่เหลือเนี่ยมาชุบกระไหลทองนะครับ แล้วก็เอามาให้หลวงพ่อไว้แจกนะครับ ส่วนก็จะมีกระไหลทอง พ่นทรายด้วยนะครับ อันนั้นก็คือไว้ สร้างน้อยนะครับ สร้างน้อยแค่ประมาณน่าจะ100เหรียญ ก็ให้หลวงพ่อแจกเหมือนกันนะครับ อาจจะแจก บุคคลสำคัญ คนที่มาทำบุญให้ที่วัดเจ้าภาพกฐินอะไรประมาณนี้ครับ นี่นะครับประมาณนั้น นี่ก็เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์อีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่นะครับให้ดู ผมก็จะเก็บเหรียญเลื่อนเยอะเพราะว่าเหรียญเลื่อนเนี่ย มีเหมือนลายเซ็นหลวงพ่อด้านล่างด้วยเห็นไหมครับ อันนี้เหรียญนี้ก็ไม่ อันนี้ก็ยังจมูกโด่งอยู่นะครับ ไม่ได้สวยมาก อันนี้เหรียญนี้ไม่มีจาน แล้วก็เอาเหรียญที่ดูสวยๆแล้วกัน มีจาน นี่นะครับ นี่เป็นเหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หลวงพ่อเอียดนะครับ อันนี้จะมีจานรอยจานเห็นไหมครับ ผิวจะแบบ เนี่ยครับ น้ำตาลกระไหล ผิวไฟน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ มันไม่ได้แดงแป๊ดนะครับ แต่ออกจะแบบเหมือนแบบ เนี่ยครับ เหมือนแบบน้ำตาลทองทองนะครับ อยู่ที่มวลสารนะครับ มวลสารนะครับ นี่ก็จะมีจานด้วย นี่รอยจานของพระเอกก็จะประมาณนี้นะครับ เอกลักษณ์ของท่านนะครับ บางเหรียญก็จานด้านหน้า บางเหรียญก็จานด้านหลัง ก็อยู่ที่พื้นที่ในการจาน แล้วก็อยู่ที่หลวงพ่อดูความเหมาะสมนะครับ ท่านจะเป็นคนเลือกเองนะครับ นี่ก็เป็นยันนะครับ ให้ดู เรื่องสมณศักดิ์อีกเหรียญนึงสวยๆนะครับ นี่ประมาณนี้เห็นไหมครับ เขาจะเป็นทองแดงแบบผิวไฟแบบประมาณนี้ครับ แบบน้ำตาล น้ำตาลผิวไฟแบบนี้ครับ มันจะไม่ได้เป็นแดงแป๊ดนะครับ เนี่ยครับ แต่มีความสวยนะครับ สีผิวสวย นี่ครับ ก็สวยๆก็เริ่มหายากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต่อไปก็เป็นเหรียญเลื่อนนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เนื้อเงินนะครับ นี่นะครับ สังเกตรอยจานนะครับ นี่ สองฝั่งไม่เหมือนกันนะครับ จะจานสองตัวแบบนี้ ใครมีรอยจานเยอะๆก็บางทีลูกศิษย์ก็เอาไปให้หลวงพ่อจานนะครับ แล้วก็เมตตาจานให้นะครับ อันนี้นะครับให้ดูด้านหน้า สวยตรงมันมีลายเซ็นหลวงพ่อเนี่ยครับ แล้วก็เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอะไรประมาณนี้ครับ เนื้อเงินนี่จะมีที่สร้างน้อยนะครับ ก็คือเป็นหูเจาะนะครับ ก็จะเป็นหูเจาะ หูเจาะก็จะสร้างน้อยนะครับ กับหูตัน ผมไม่แน่ใจว่าหูตันหรือหูเจาะประมาณนี้ครับ ลองไปดู นะครับ แต่มันจะมีสร้างน้อยกว่ากัน แต่ก็เนื้อเงินก็สร้างไม่เยอะหรอกครับ เนื้อเงินก็สร้างว่าน่าจะประมาณ1,000 เหรียญ ถ้าจำไม่ผิดต้องไปดูในข้อมูลอีกทีนะครับ ดูในผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ดูได้ นี่เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เนื้อเงินหลวงพ่อเอียดนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ นี่นะครับ นี่ เสา553นะครับ เป็นเหรียญนั่งโต๊ะนะครับ เหรียญสี่เหลี่ยมนั่งโต๊ะอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เหรียญสี่เหลี่ยมนั่งโต๊ะเสา5ปี53นะครับ เนื้อเงินเต็มๆแน่นๆนะครับ หนาๆเลยรุ่นนี้ เนื้อรุ่นนี้จะมีเนื้อนวะด้วยนะครับ เนื้อนวะผิวสวยมากหาไม่ค่อยเจอนะครับเดี๋ยวนี้ เนื้อทองแดงเนื้อตะกั่ว ส่วนใหญ่พระในยุคนั้นอ่ะจะไม่ค่อยสร้างเยอะครับ จะไม่ได้สร้างหลากหลายเนื้อ จะไม่ได้มีสีแบบเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ส่วนใหญ่เขาจะเป็นหลักๆก็เป็นเนื้อเงิน นะครับ เนื้อนวะ เนื้อตะกั่ว เนื้อทองแดง เนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อกระไหลทองอะไรเงี้ยครับ ทองแดงรมดำ ไอ้พวกทองแดงซาตินนี่มาในยุคหลังนะครับ พวกทองแดงซาตินเนี่ยมายุคหลัง แล้วก็ ลงยาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลงยาแดง ลงยาน้ำเงิน ลงยาเขียวนะครับ มีลงยาเหลือง ลงยาฟ้านะครับ ประมาณนั้น แต่จะไม่มีสีแบบ ส่วนใหญ่ทางพระเกจิอยุธยาเนี่ยจะไม่ค่อยทำสีธงชาติ จะไม่ค่อยทำสีแบบแปลกๆนะครับ มันจะเป็นมีลักษณะเฉพาะตัวก็คือยังคง เอกลักษณ์ของแบบคล้ายๆว่า วัตถุมงคลในยุคเก่าๆอยู่นะครับ ก็คือสีไม่ได้หลุดไปจากสีหลักๆเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นเหรียญ เสาเสียมเหรียญสี่เหลี่ยมนะครับ เสา5ปี53ครับ พิธีปลุกเสกในโบสถ์นะครับ ปลุกเสกเดี่ยวในโบสถ์นะครับ พิธีใหญ่นะครับ หลวงพ่อปลุกเสกเดี่ยวในโบสถ์นะครับ เข้มขลังมากในพิธีเสา5นะครับ ปี53เป็นเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจน่าใช้นะครับ ด้านหลังเป็นยันกระบองไขว้นะครับ นี่นะครับ นี่ แล้วก็ที่อันนี้ได้มาก็คือเป็นแหวนนะครับ เป็นแหวนรุ่นแรกนะครับ แหวนรุ่นแรกหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมนะครับ เป็นแหวนเนื้อเงินปี37นะครับ นี่นะครับ แหวนรุ่นแรกจะเป็นแหวนปี37นี่นะครับ ยังพอเห็นเลข ลางๆอยู่นะครับ สึกส่วนใหญ่แหวนหลวงพ่อเอียดถ้าใช้จะสึกแบบนี้แหละครับ บางทีไปกระแทกไปชนไปนู่นนี่นั่นมันก็จะสึกไป นี่ครับ ด้านหนึ่งก็จะเขียนพศนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเขียนว่าหลวงพ่อเอียด แต่นี่ก็คือคำว่าหลวงพ่อเอียดนี่ก็คือค่อนข้างที่จะแบบ เริ่มตื้นแล้วนะครับ แต่แหวนวงนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับ ยัง ดูน่ารัก ยังดูแบบถือว่าไม่ได้ สึกจนน่าเกลียดนะครับ ก็ถือว่า ยังใช้ได้ ยังดูแบบน่ารักน่ารักดีครับ ด้านใต้ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ บางคนก็จะมีรอยจานด้วยนะครับ แต่นี่แหวนนี้ไม่มีนะครับ แต่ถ้าเป็นแหวนประสบการณ์ก็จะเป็นแหวนปี39นะครับ ที่ว่าเผาไฟไม่ศพเผาไฟไม่ไหม้นะครับ ใส่แหวนหลวงพ่อเอียดปี39ตอนนี้ก็เป็นศักดิ์ศรีรุ่นแรกครับ เป็นแหวนรุ่นแรกนะครับ ก็ นะครับ เราก็จะลาไปด้วย นะครับเหรียญไตรมาส52แล้วกันนะครับ ก็เป็นพระเกจิที่ผมแนะนำนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยถ้ามาอยุธยา มาแถวบางบานมากราบหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะก็เลยมากราบหลวงพ่อเมียนวัดโพกกเจ้านะครับ เลยมาวัดหลวงพ่อเอียดนะครับ มากราบหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมนะครับ แล้วก็เลยไป หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ ซึ่งอยู่ใน ซอยเดียวกันกับวัดไผ่ล้อมนะครับ จะเป็นทางเชื่อมกันได้นะครับ เปิด GPS มาก็ได้นะครับ พระเกจิในบางบานก็มีเก่งๆหลายรูปนะครับ หลวงพ่อเอียดนี่ท่านก็ ศึกษาวิชามาจากหลวงพ่อแจ่มวัดไผ่ล้อมนะครับ เป็นเจ้าวาดองค์กรนะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ หลวงพ่อเอียดจึงได้สืบทอดวิชาจากทางสายหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบมาด้วยนะครับ ซึ่งวัดอยู่ใกล้กันมากครับ ลองไปดูนะครับ ลองใครไปใครมาได้เห็นกันอยู่ใกล้กันมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเกจิอีกหนึ่งรูปนะครับ ที่น่าสะสมแล้วก็ราคาบางรุ่นยังไม่แพงมากนะครับ ก็เก็บกันได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น พุทธคุณท่านก็ดีนะครับ ก็มีประสบการณ์หลายรุ่นนะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับ ก็ ลองเช่าหากันมาดูที่วัดยังมีบางรุ่นที่ทันหลวงพ่อนะครับ ยังให้จำหน่ายอยู่นะครับ ก็ลองไปเช่ากันดูได้นะครับ โดยเฉพาะบางรุ่น7รอบนะครับเหรียญทองแดงเนื้อ7เหรียญทองแดง7รอบเนี่ยน่าจะยังมีอยู่ พิธีใหญ่มากนะครับ มีทั้งหลวงพ่อรวย หลวงพ่อเพิ่ม หลวงพ่อพูน แล้วก็หลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยมาปลุกเสกที่วัดเลยนะครับ พิธีใหญ่ที่วัด7รอบนะครับ เป็นของดีราคาไม่แพงแล้วก็พุทธคุณดีนะครับ ที่ยังมีให้เช่าอยู่ที่วัดนะครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ แต่วันหนึ่งที่หมดแล้วเนี่ย ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ พระเนี่ยมีขึ้นมีลงนะครับ ก็แนะนำนะครับ หลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อม อำเภอบางบานจังหวัดอยุธยานะครับ ก็ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิป นะครับ ก็จะเอาพระที่มีอยู่พระที่เช่ามาใหม่มาทำคลิปให้เรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ